ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมีความเชื่อจากรุ่นสู่รุ่น ว่าการปกปักรักษาของเพิ่นหล่อหลอมให้ไทบ้านได้รู้จักพึ่งพาอาศัยกัน
คนสิไปอยู่ในน้ำได้จั่งใด เพราะว่ามันขึ้นจากกลางน้ำ
เรื่องที่เล่าต่อๆกันมามันอาจจะไม่จริงก็ได้นะครับ
แม่ สิ่งที่เขาเชื่อมีหรือบ่มี
ผู้ใดบน ผู้นั้นก็ต้องเป็นผู้ไปแก้
น้ารู้ได้ไงว่ามันเป็นไข่พญานาค
การสิพิสูจน์ว่าแม่นหรือบ่แม่น มันเป็นหน้าที่ของคนบ่เชื่อ คันซุมเจ้าบ่เชื่อก็ไปหาคำตอบกันเอาเอง
คนบ่มีศรัทธาคือเจ้าอะเว้าไปจั่งใดก็บ่เข้าใจดอก
เราเจอรอยประหลาดอะไรไม่รู้อยู่ในป่า
แปลกเนาะที่ความเชื่ออยู่เหนือของความเป็นคน
พูดแล้วเราก็อยากมีพลังวิเศษ เหมือนฮีโร่ในหนังเลยนะ
แต่บางทีฮีโร่ก็ไม่จำเป็นต้องมีพลังวิเศษก็ได้นะ
เข้าวัดไปเอาบุญดันไปเอาอย่างอื่น
คันมันศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนี่ยคือบ่ขอให้แม่เซาป่วยไวๆ
ถ้าเราเชื่อว่ามันมี มันก็มี ถ้าเราเชื่อว่ามันบ่มี ก็บ่มีไผบังคับจิตใจเราได้ดอก
ท่านรู้หรือ?